สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เอารถนางฟ้าสภาพป้ายแดง Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเทอร์โบ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลครับ โอ้โห ราคาต้องบอกว่าสุดว้าวครับ ประหยัดเงินไปเกือบ สองแสน บาทเลยทีเดียวนะฮะ ใครสนใจราคานี้ครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ปีใหม่สุด ได้ตัวท็อปสุด ไมล์น้อยสุดๆครับ และที่สำคัญสีพิเศษนะครับ สีแลมโบกินี่เลยนะครับผม โอ้โห เขาเรียกว่าสีเทาโซนิกครับ ใครสนใจรถสมรรถนะดี ประหยัดน้ำมันที่สุดในโฉมนี้เลยนะครับผมต้องบอกว่า Honda City ตัวนี้ยอดนิยมจริงๆ แต่ราคาป้ายแดงแพงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่าสมรรถนะเขาเนี่ยนักรีวิวรถทุกค่าย ทุกแขนงทุกช่องเนี่ยได้รีวิวไปแล้วครับว่าโฉมเนี้ย จัดจ้านจริงๆครับ จัดจ้านจริงๆครับ ใช้คำนี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันออกตัวแรงที่สุดนะฮะ ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบอดี้ต่างๆเนี่ยลงตัวมากๆครับ ตัวนี้สีพิเศษนะ ไมล์น้อยนะ ราคาน่าสนใจเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยสนใจนะครับ ใช้เงินเพียงแค่ ห้าพัน บาท โอ้โห ผ่อนกันยาวๆ สบายๆ แต่ถ้าคุณไปจัดป้ายแดง คุณต้องหาเงินแสนห้าถึงสองแสนครับ ถึงจะผ่อนได้เท่ากันนะฮะ ดังนั้นตัดสินใจดูครับ ได้ตัวใหม่ๆแบบนี้พิเศษแน่นอน แอดไลน์ด่วนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ โทรก็ได้นะครับ อย่ารอช้านะครับ คันเมื่อวานนี้นะฮะ สีขาวตัวรองท็อป ก็ไปแล้วครับ ลงแค่วันเดียว ติดจองเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้มาใหม่ๆ รีบด่วนครับ